สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักบอนสีทุกๆคน วันนี้ยายนวยจะพามาดู บอนสีที่เขาเริ่มยุบตัว พอเขาเริ่มยุบตัว ใบเขาหมอบนะ เหลือใบ เหลือใบสองใบแล้วดูท่าว่า เขาจะยุบตัว ยายนวยก็ไม่รอให้เขายุบตัวหรอก ยายนวยก็ล้วงเอาหัวเข้ามานี่ นี่เมื่อกี้ก็ล้วงหัวมาหนึ่งหัว อันนี้คือ หัวใจทศกัณฐ์ เขาเหลืออยู่ใบหนึ่ง ยายนวยก็ล้วงหัวมาเลย เนี่ยเขาทำท่าจะยุบเหมือนเขาพักนะ เขาพักตัวแล้ว อันเนี้ยเขาพักตัวแล้ว ไงล่ะ รากเก่าเขาก็จะหมดไปนี่เหลือหน่อยเดียว ยายนวยก็ล้วงขึ้นมา เดี๋ยวยายนวยจะผึ่งไว้สัก ประมาณหนึ่งอาทิตย์ หรือไม่ก็สิบวัน แล้วยายนวยก็จะทำการฝังหัว แบบนี้ นี่นี่ที่ยายนวยฝังหัวยายนวยล้วงออกมาแล้วก็ยายนวยก็ฝังหัว ต้นนี้ทศกัณฐ์นะ เขาขึ้นไว บางหัวที่เขาพร้อมจะขึ้นไวนะ นี่ส่วน ส่วนหนึ่งที่ว่ายายนวยล้วง เอามือล้วงออกมา เอาหัวเขาขึ้นมานะ ถ้าเราไม่ล้วงหัวเขาขึ้นมานะ เขาจะมีสิทธิ์ เน่าได้ เพราะว่าเขาอยู่ปนเปกับ ต้นที่ว่าเขา เขาไม่ยุบตัวไม่ทิ้ง คือการที่เขายุบตัวนะ รากเก่าของเขา แบบเนี้ย แบบเนี้ยรากเก่าของเขาเนี่ย มันจะเริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มเน่า เริ่มเน่าแล้วเขาก็จะไปสร้างหัวเนี่ย สร้างหัวดูมีเขี้ยวมีอะไรนะ ต้นนี้หัวใจทศกัณฐ์นะ เขาก็จะไม่ผลิใบออกมาให้เราเท่าไหร่หรอก เราก็เลยทำการฟักหัวเขาเลยเนี่ย ฟักหัวมาผึ่งไว้นะยายนวยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยคือ ยายนวยวันนั้นยายนวยล้วงหัวยายนวยก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เนี่ย ประมาณสิบวันได้แล้วแหละ เดี๋ยว พรุ่งนี้ยายนวยจะทำการฝังหัวเขาแบบนี้เลย คือแบบนี้อยู่ในกระถาง อันนี้อยู่ในกระถางสิบห้า ข้างล่างยายนวย ยายนวยรองด้วยทรายนะ แล้วข้างบนก็ยายนวยก็วางหัวเรียงเรียงเรียงไว้ แล้วยายนวยก็เอาใบก้ามปู ใบก้ามปูโปะบน แล้วรดน้ำไปเรื่อยๆ เขาก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้เลย ต้นนี้ทศกัณฐ์ แล้วต้นนี้น่าจะเป็นหนุมานขัดสมาธินะ เนี่ยต้นที่เขาพร้อมที่จะขึ้นออกมา คือหัวที่เราล้วงออกมาแล้ว ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยเขาพร้อมที่ว่าจะแทง แทงหน่อขึ้นมาเลยนะ อันนี้คือ คือเขาก็จะเป็นประเภทนี้เลย เขาจะแทงหน่อมาไว ส่วนหัวที่ว่าที่เขาแทงหน่อขึ้นมาช้า อันนี้ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็จ้องจะแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะ ส่วนหัวที่เขาจะแทงหน่อขึ้นมาช้า มันก็จะค่อยๆขึ้นไม่พร้อมกันนะเนี่ยดังเช่นต้นนี้เนี่ยเนี่ยพอพอยายนวยฝังได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาก็จะเริ่มงอกออกมาเรื่อยๆทยอยงอกออกมาเรื่อยๆแล้วยายนวยก็จะแยกลงกระถาง ส่วนที่เขายัง อันนี้ แล้วส่วนที่เขายัง ไม่งอกนะประเภทนี้เขาก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะ เนี่ยประเภทนี้ออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆเราก็ ทยอยแบบว่าไงล่ะต้นไหนที่เขาพร้อม จะโตจะลง กระถางได้เราก็แยกเลย วักเขาขึ้นมามาปลูกลงกระถาง กระถางแปดนิ้ว อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายนวยก็จะเอาทศกัณฐ์ต้นนี้ลงกระถางนะ ทศกัณฐ์ต้นนี้น่าจะลงกระถางสิบเหมือนเดิม อันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่นะยายนวยอาจจะลงกระถางแปด หนุมานขัดสมาธิ แล้วนี่น่าจะเป็นเข้าเฝ้านะเนี่ยหนุมานเข้าเฝ้า แล้วมียายนวยอยากลองทดลองดู หัว หัวที่เขาแบบเนี้ย ยายนวยผ่าสี่เลย ผ่าสี่ แล้วให้เขาแตกหน่อ ข้างๆอันนี้แบบนี้นี่ อันนี้ยายนวยก็ผ่าสี่แต่รู้สึกว่าเขาจะขึ้น สี่หรือห้าเลย เนี่ยเนี่ยประมาณนี้อันอันนี้ยังไม่ขึ้นนี่ยายนวยก็ผ่า หัวนี้ ก็ยังไม่เด่นชัดว่าเป็นพันธุ์อะไร ยายนวยก็ ผ่าให้เขาแตก แตกขึ้นมาเป็นหลายๆหน่อนะอันนี้ ยายนวยเห็นแล้วว่า มันเป็นสี่หรือห้าห้าต้นแล้วเนี่ยในหัวเดียวยายนวยจะไม่ใช้วิธีผ่าหัว และทำจำนวนหรอกยายนวยจะทำแบบนี้ บางต้นเขาไม่ขึ้นยายนวยก็ เลี้ยงเขาไว้เป็นต้นเดียว ไว้ชมสวยงามแต่ถ้าเขางอกออกมาแบบนี้ได้หลายต้นแบบนี้พอเขาพร้อมยายนวยก็จะแยกแบ่งปันเพื่อนๆหัวหนึ่งถ้าเราผ่านะ เนี่ยเราผ่าเนี่ย เราผ่าเนี่ยเราแต่เราผ่าไม่ให้ขาดนะ มันก็จะงอกออกมาประมาณสี่ห้าห้าต้น เราก็ไปปลูกไว้ให้รากเขาออกก่อนพอรากเขาออกแล้วเราก็ไปแยกเขาออกมา แบ่งเพื่อนๆยายนวยใช้วิธีนี้เพราะว่า ต้นแม่เขาก็ใหญ่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราไปผ่าทำจำนวน เล็กน้อยละ และนั้นคือเราอาชีพขยายพันธุ์ขายส่วนยายนวยนั้นปลูกไว้ดูเล่นสวยงามแต่ถ้ามีหน่อก็ แบ่งปันเพื่อนๆแบ่งปันความสวย ให้เพื่อนๆไปเลี้ยง ดูทศกัณฐ์ต้นนี้เขา เขาขึ้นมาแล้วเขากัดลาย ถ้าเราทำแบบเนี้ย หน่อเขาพร้อมมาเนี่ย มันจะมีลวดลายเลยนะ อย่างเช่นเนี่ยในต้นเนี้ย เนี่ยเนี่ยขึ้นสีได้ ยายนวยว่าต้นนี้น่าจะเป็น แต่ยังดูไม่ชัดเจนนะ รอให้ ยายนวยเข้าใจว่าเป็นนารีบูรพาที่ไม่ป้ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อันเนี้ยขึ้นมาผ่าแล้วเขาขึ้นมาสี่ห้าเลยนะ หัวนี้ก็ใหญ่แต่ยังยังไม่โผล่นะ อันนี้คือ ในขณะที่บอนสียุบตัวหรือเปลี่ยนอากาศช่วงนี้นะ ช่วงอากาศเข้าอากาศฤดูหนาวนะ บอนสีจะพัก พักใบแล้วไปสร้างอาหารที่หัว เราสมควร จะนำหัวเขาขึ้นมา ผึ่งไว้แบบนี้ เนี่ย อันนี้ยายนวยผึ่งเอาเอาออกเขามา ประมาณสิบ สิบวันได้ยายนวยว่าได้ แล้วยายนวยก็ไม่ได้จดวันที่นะ ส่วนหัวนี้ยายนวยเพิ่ง เพิ่งเอาออกเมื่อเช้านี้แหละ ต้นนี้คือหัวใจทศกัณฐ์ เดี๋ยวยายนวยจะผ่า ผ่าแค่สี่ แต่ผ่าไม่ให้ขาดนะ คือทำเป็นริ้วๆให้เขาแตก ถ้าไม่งั้นเขาก็จะไม่แตก เนี่ยยายนวยมาทำให้เพื่อนๆได้ชม เผื่อของเพื่อนๆที่เลี้ยง บอนสีนอกตู้นะ เขาจะยุบและพักตัวแบบนี้ เราก็ ล้วงหัวมาเฉพาะต้นที่เขายุบ มีใบ ถ้าใบเหลือใบเดียว เนี่ย รากเขาจะเหลือนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ คือเขาเปื่อยหมดอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ต้องรอหรอก ตัดใบทิ้งเลย แล้วก็เอาหัวขึ้นมาผึ่งไว้ คือผึ่งไว้ให้หัวเขา save ตัวนะ save ตัวคือแห้งอะไรดีแล้ว ตาเขาปริพร้อมจะ ออกหน่อ เหมือนว่าเอามาทรมานเขาแบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ย เนี่ยเขาพร้อมเลย พร้อมที่จะออก เป็นปุ่มป่ำพร้อมที่ว่าจะออก ออกหน่อมาเวลาที่เราปลูกนะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ยายนวยจะทำการชำ แต่ยายนวยไม่ปลูกแต่ละกระถางกระถางแล้วยายนวยจะปลูกรวมกันเลย พอเขาขึ้นประเภทนี้แล้ว เราก็ ดึงเขามาชำลงกระถางของใครของ ของ ของใครของมันว่างั้นเถอะ อันนี้ทศกัณฐ์เดี๋ยวยายนวยจะดึงประมาณสัก ได้ประมาณสักสี่ห้าหัวเนี่ยทยอย ปลูก แล้วเขาก็จะได้รากใหม่ ตอนนี้เขาก็จะพร้อม พอหมดฤดูหนาวแล้วเริ่มเข้าฤดูฝน ตอนนี้บอนสีของเราจะเต็มกระถาง ใบเขาก็จะสวยนะ เพราะว่าเหมือนกับเราเปลี่ยนถ่ายดิน หรือ หัวหรือเง่าเขามาปลูกใหม่ประมาณนี้นะ วันนี้ยายนวยต้องขอจบคลิปก่อนนะเพื่อนๆทุกคนมาพูดคุยเรื่องบอนสีแล้วเอามา แลกเปลี่ยนความรู้กันเผื่อใครไม่เข้าใจว่าบอนสียุบ ควรทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ สวัสดีจ้า